กรรมคือรากแห่งทุกข์และสุข พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า สัตว์ทั้งหลายเกิดจากกรรม กรรมเป็นเหตุ และผลของกรรมย่อมปรากฏ การกระทำของเราทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่ว ล้วนทิ้งร่องรอยไว้ในชีวิต การเข้าใจกรรมทำให้เราเห็นว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลจากการกระทำที่ผ่านมา มิวเริ่มสังเกตว่าเหตุการณ์ต่างๆรอบตัว เช่น การถูกเพื่อนหักหลัง หรือความโชคร้ายเล็กๆน้อยๆ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลของการกระทำของตน แม่คำเตือนลูกเบาๆว่า ลูกเอ๋ย กรรมเหมือนรอยเท้า เมื่อเราทำดี รอยเท้าเราก็สว่าง เมื่อเราทำชั่ว รอยเท้าเราก็พลอยดำไปด้วย ชีวิตเราจะสะท้อนสิ่งเหล่านั้น มิวเริ่มพิจารณาเห็นการกระทำของตัวเอง เธอจำได้ว่าช่วงก่อนนี้เคยโกหกบ้าง ขี้เกียจบ้าง และเข้าใจว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิตนั้น เป็นรอยเท้ากรรมของตัวเอง เธอจึงตัดสินใจปรับปรุงตัวเอง ทำดีทุกวัน ไม่เอาเปรียบใคร และเริ่มช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน ดังที่พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้ใดทำกรรมดี ย่อมได้รับผลดี ผู้ใดทำกรรมชั่ว ย่อมได้รับผลชั่ว มิวเรียนรู้ว่า แม้ผลของกรรมบางอย่างจะปรากฏช้า การทำดีทุกวันคือการสร้างรอยเท้า สร้างความสว่าง การทำความชั่วแม้เพียงเล็กน้อย ก็ทิ้งรอยเท้าไว้ในที่มืดในชีวิต การเข้าใจกรรมทำให้เรารู้จักพิจารณาการกระทำของตัวเอง และเลือกทางที่จะนำชีวิตสู่สันติสุข ทุกการกระทำของเราคือรอยเท้าในชีวิต จงสร้างรอยเท้าด้วยความสว่าง ด้วยความดี แล้วหัวใจจะสงบ พบกับความสุขที่แท้จริง กรรมไม่เคยลวงใคร สิ่งที่เราได้เห็น คือสิ่งที่เราได้ทำในอดีต รู้จักกรรม รู้จักพิจารณา คือหนทางสู่ความสงบ